จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมแต่งไทยไหว้พระเสริมบารมี ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ค่ะ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุโบราณสถานตรงข้ามสถานีรถไฟลพบุรี พระครูวรวิหารานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดพรหมมาศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางสาวเปรมยุดาอาสวะโกวิทวัฒน์ผู้พิพากษาศาลจังหวัดชัยบาดาล เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะ เปิดกิจกรรมแต่งไทยไหว้พระเสริมบารมี โดยมีนางสวามินีอิสรทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พุทธศาสนิกชน เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ขึ้น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีค่ะ จึงได้จัดกิจกรรม แต่งไทยไหว้พระเสริมบารมี ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุโบราณสถาน ซึ่งเป็นวัดสำคัญในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวลพบุรี มีโอกาสได้กราบนมัสการพระพุทธรูปประจำเมืองลพบุรี หรือว่าพระพุทธลวบุรารักษ์ และเวียนเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว แต่งกายด้วยชุดไทยนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุโบราณสถาน โดยในเวลา 17 นาฬิกาของทุกวันจะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็น แสดงพระธรรมเทศนา บรรยายธรรมปาฐกถา นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ เวียนเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ